สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม หลังจากที่ฝนตกเมื่อวานนะคะ ท่านผู้ชมคะ ทำให้บรรยากาศในบ้านในสวนป้าแก้วนี่มีความชุ่มฉ่ำนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ฝนตกเมื่อวานเนี่ยปกติแล้วต้นไม้ใบหญ้าตรงนี้นะคะ คือเนี่ยเห็นไหมคะ นางก็จะเหี่ยวจะตายจะเฉาหมดเลยค่ะ เออจะเฉานะคะ จะตุยหมดเลยค่ะทุกคน เออป้าแก้วพามาชมเนาะ เนี่ยค่ะ นางได้น้ำเห็นไหมคะ ทุกคนค่ะ ป้าแก้วพามาชมบรรยากาศนางได้น้ำแล้วก็นางก็จะมีความรู้สึกว่า มีความเขียวขจีขึ้นนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ในสวนกล้วยป้าแก้วปีนี้นะคะ จะไม่เหมือนทุกปีนะคะ ทุกคนค่ะป้าแก้วจะไม่ถากหญ้าออกเนาะ ป้าแก้วก็จะปล่อยให้หญ้ามันขึ้นอยู่อย่างนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ปล่อยให้ขึ้นแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่า ป้าแก้วต้องการนะคะ ให้ดิน มันชุ่มฉ่ำอยู่นะคะ ทุกคน นี่ดูที่คุณลุง คุณลุงมาลุยนะคะ ทุกคน คุณลุงมาลุยตรงนี้ให้ ให้ได้ดินที่ดีอะค่ะ คุณลุงก็มาถากหญ้าเฉพาะในโซนนี้นะคะ ในตรงนี้เนี่ยในตรงนี้ค่ะทุกคน ส่วนในโซนนี้ดูที่ ป้าแก้วพาชม นี่คือสวนกล้วยป้าแก้วนะคะ ทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ เออ หญ้าเยอะ หญ้าเจอฝนและนางก็จะงาม ทั้งที่หน้าเมื่อกี้ไม่มีฝนนะคะ คือนางก็จะเฉา นะคะ ทุกคนค่ะ นางก็จะเฉาหน้าเวลานี้นางไม่เฉาเลยค่ะ นางเพิ่มความเขียวขึ้นมาเลยค่ะ ป้าแก้วก็พาเลาะอยู่ประมาณหกโมงนะคะ เวลานี้หกโมงเย็นนะคะ ทุกคน หกโมงเย็นของวันสุด สุดสัปดาห์นะคะ ดูต้นมะพร้าวป้าแก้วสิคะ นางเจอฝน เจอน้ำที่บริสุทธิ์ นางก็จะงามต้นไม้ใบหญ้านะคะ ทุกคนค่ะ หญ้าก็จะงามขึ้น ป้าแก้วก็จะได้ลงพืชผักสวนครัวอีกแล้ว พืชผักสวนครัวหน้านี้เราก็จะลงผักกาดคือจบไปแล้วนะคะ ผักกาด แต่ป้าแก้วก็จะปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆ นี่ไงคะป้าแก้วพามาดูกล้วย กล้วยตกเครือของป้าแก้วดูสิคะทุกคน เห็นไหมคะ ตะมุตะมิเลยค่ะ เครือใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แก้วพามาชมนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือในสวนนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซน ตรงนี้จะเป็นโซนกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้า กล้วยหอมนาคนะคะ กล้วยเล็บมือนางนะคะ ทุกคน นี่ดูสิคะ กล้วยป้าแก้วก็เริ่มแก่แล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณท่าน ผู้ที่สนับสนุนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ